ครับรองเท้าแตะเก่าแล้วเนี่ยครับถ้ามันขาดเราอย่าทิ้งนะครับ มีประโยชน์มากๆเลยครับสำหรับนักตกปลา DIY รองเท้าแตะเก่าๆสามารถมา ดัดแปลงเป็นทุ่นตกปลาได้นะครับ ครับขออนุญาตรองเท้าแตะขึ้นโต๊ะหน่อยนะครับ อ่ามันของเหลือใช้เราจะมาดัดแปลง ดีกว่าทิ้งหรือว่าเผา มันเป็นมลพิษนะครับ เราจะดัดแปลงเป็น อุปกรณ์ทุ่นในการตกปลา DIY ครับประหยัด ครับเมื่อหั่นสำเร็จแล้วเราจะได้ชิ้นเล็กๆประมาณนี้นะครับเราก็ใช้ผูก สายเอ็นที่หัวกับท้ายแค่นั้นเองเดี๋ยวเรามาดูวิธีการผูกเบ็ดกันต่อนะครับ ครับเมื่อได้อุปกรณ์สามอย่างครบแล้วก็มีตาเบ็ดทุ่น DIY ที่ทำจากรองเท้าแตะเก่าที่เราทิ้งแล้วนะครับเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ แล้วก็สายเอ็นนะครับ เราจะมาสาธิตวิธี ผูกกันเลยนะครับเราจะเริ่มจากผูกตาเบ็ดก่อน ถ้าตาเบ็ดแบบจีนุก็จะผูก แบบนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าแบบนี้มันมีห่วง ให้ให้ให้เอ็นมันออกมาข้างหน้านะครับแต่ตัวนี้มีห่วงให้เอ็นมันออกมาข้างหน้าเพื่อการวัดปลาและติดปากปลานะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับ แหวกเข้ามาด้านด้านด้านหน้า เพื่อให้ วัดแล้วติดปลาครับ ก็จะมีหลายเงื่อนนะครับแต่ผมถนัดเงื่อนนี้นะครับก็มีหลายเงื่อนไปหาดูข้อมูลใน Google YouTube หรือในเว็บเพจของเราก็จะมีนะครับของ Notto Fishing Shop นะครับ หรือช่อง YouTube Notto Fishing Channel ก็จะมีเหมือนกันนะครับ ก็มัดตะปูเบ็ดทั่วไปธรรมดา นับ สี่หรือห้ารอบหรือเจ็ด แปด เก้าก็ได้นะครับตามความเหมาะสมของแต่ละบุคคลชอบนะครับว่า จะให้ อยู่เยอะขนาดไหน ถ้าไม่มั่นใจก็ใช้ครีมช่วยก็ได้นะครับเพราะว่ามีคมที่ใช้ตาเบ็ดใหญ่เพื่อ ให้ ท่านผู้ชมได้มองเห็นนะครับรายละเอียดแล้วก็ใช้เอ็นสายใหญ่เลย นี่ครับก็จะดูสวยงามแบบนี้นะครับ ชัดไหมครับ แล้วก็ทิ้งไว้สัก สี่สิบถึงห้าสิบ เซนครับยาวประมาณนี้อยู่ที่ว่าเราจะตกปลาอะไรเราดัดแปลงได้นะครับ มันจะมีทุ่นวิ่งทุ่นอะไรแล้วก็อาจจะไปมัดปลายตัวก็ได้นะครับมัดหัวท้าย อาจจะให้เป็นเลื่อนได้ก็ได้ แล้วก็มามัดหัวท้าย ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือตาเบ็ด ครับ แล้วก็มาหาทุ่น ก็ไว้สักอยู่ที่ประมาณบางบางปลาก็จะอยู่น้ำตื้นก็สั้นประมาณทุ่นนะครับมัดหัวท้าย แล้วอีกด้านหนึ่งก็จะไปผูกกับคันเบ็ด อาจจะเป็นไม้ไผ่ ไม้ลวกง่ายดี ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปใช้งานวันอาทิตย์นี้ได้เลยครับ ก็สาระสำคัญก็ไม่ได้มีอะไรไม่ได้ดูความสวยงามอะไรนะครับดูมัดตาเบ็ด มัดทุ่นหัวท้ายหรือจะทำให้เป็นวิ่งก็ได้ เราจะเจาะ แล้ว ทำให้ทุ่นมันเลื่อนได้ครับเป็นทุ่นวิ่งนะครับแล้วก็ใช้ไม้เหน็บ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน DIY ผมเชื่อว่าคนผู้ชมนี้ มีความคิดของตัวเองอยู่แล้วแต่นี่เป็นการสาธิตคร่าวๆนะครับผม ครับเมื่อสำเร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับด้านนี้จะเป็นด้านตาเบ็ดนะครับ ก็มัดมาถึงทุ่น ประมาณสักสี่สิบห้าสิบเซน แล้วฝั่งขวามือนี่จะเป็นไปมัดใส่ ไม้ไผ่นะครับไม้ลวกซึ่งเป็นทับเป็นคันเบ็ดนะครับถ้าเกิดเรา ต้องการประหยัดงบนะครับเป็นความรู้ที่พ่อผมเคยสอนผมตอนเด็กๆนะครับก็เลยนำจะนำไปใช้วันอาทิตย์นี้นะครับไปเตะบอลอาวุโสที่ต้นข่อยหัวโต้งของลูกพี่นะครับ จะเอาไปใช้ที่บ่อตกปลาของลูกพี่เป็นการโปรโมทสถานที่ของ ของลูกพี่นะครับ อยากให้ทุกคนมาท่องเที่ยวมาตกปลาพักผ่อนหย่อนใจกางเต็นท์ก็อะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวมาดูวันอาทิตย์ว่า มันจะเป็นยังไงผลงานของเรานะครับผม